วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีการทำวีซ่าเยี่ยมเยียนประเทศสวีเดนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเอกสารนะคะในการทำจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นของตัวเราเองที่เป็นผู้ยื่น และส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นเอกสารของด้านสปอนเซอร์ของเรานั่นเองค่ะ เอกสารในส่วนของผู้ยื่นนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างจากเอกสารที่เราใช้ยื่นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราใช้ก็คือแบบฟอร์มการขอวีซ่าเชงเก้นค่ะ ตัวแบบฟอร์มการขอวีซ่าเชงเก้นนะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ วี เอฟ เอส global dot com เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ต่อมาเป็นพาสปอร์ตตัวจริงค่ะ พาสปอร์ตของเราเนี่ยก็คือจะหมดอายุในเดือนตุลาใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็มานับดูแล้วว่าหลังจากที่เรากลับมาจากประเทศสวีเดนเนี่ย พาสปอร์ตของเราอะยังเหลืออายุอยู่อีกประมาณ สี่ เดือน เราก็เลยไม่ต้องไปทำใหม่ เราก็ใช้อันนั้นเลย แต่เราไม่แน่ใจว่าถ้าเหลือ สาม เดือนพอดีเนี่ย จะใช้ได้ไหม ต่อมานะคะ ก็คือสำเนาพาสปอร์ตค่ะ เราก็ Copy สำเนาพาสปอร์ตนะคะ หน้าแรกไป สอง แผ่นนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่เราอ่านนะคะใน วี เอฟ เอส เนี่ยสิ่งที่จะต้องเตรียมไปก็คือจะมีรูปถ่ายใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเราอ่ะก็ book ที่จะถ่ายรูปไว้กับ วี เอฟ เอฟ ใช่ไหมคะ แต่พอเวลาไปยื่นจริงๆแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ารูปถ่ายไม่จำเป็นค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องมีเพิ่มเติมนะคะ ในการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนก็คือ เราต้องมีหลักฐานการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ไปยื่นด้วยนะคะ ตอนนี้นะ แต่ก่อนอะไม่ต้องใช้ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องใช้แล้ว ซึ่งเราสามารถเข้าไป book ตั๋วเครื่องบินแบบที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ได้ค่ะ แล้วเวลาเราไป book นะคะ ทางเว็บไซต์นะคะก็จะส่งการยืนยันตั๋วมาให้เราใช่ไหมคะ เราก็เอาการยืนยันตั๋วในอีเมลนั่นนะคะปริ้นออกมา เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะแค่อยากเห็นว่าเราอ่ะจะไปวันไหนเราจะกลับวันไหนเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นหนังสือรับรองการทำงานค่ะ ซึ่งเราทำงานประจำนะคะ เราก็สามารถขอได้จากบริษัท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เอกสารรับรองการทำงานที่เราขอจะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรูปถ่ายแสดงความสัมพันธ์นะคะ ว่าเรากับแฟนอะมีความสัมพันธ์เป็นแฟนกันจริง ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของหนังสือแนะนำตัวค่ะ เป็นการแนะนำตัวเรานะคะ ว่าเรารู้จักกับแฟนเราได้ยังไง เคยเจอกันกี่ครั้ง เราจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ เออ ก็คือบรรยายไปทุกอย่างเลยนะคะ บรรยายให้มันย่อๆนะคะ สั้นๆไม่ต้องบรรยายเยอะนะคะ ในส่วนของจดหมายการแนะนำตัวนะคะ เราสามารถเข้าไป search ใน Google นะคะ ไป search ว่าหนังสือแนะนำตัวการทำวีซ่าเยี่ยมเยียน ก็คือจะมีตัวอย่างขึ้นมาเลย เราสามารถเอามา adapt ใช้กับตัวเราได้เลยค่ะ หลังจดหมายนะคะ เราก็จะแนบรูปภาพไปนะคะ ในส่วนของตัวเรานะคะ ก็คือใน Facebook อะค่ะ มันจะมีความทรงจำนะคะ สี่ ปีที่แล้ว สาม ปีที่แล้ว สอง ปีที่แล้ว เราจะแคปตรงส่วนนั้นนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมา แล้วก็เป็นรูปถ่าย เราก็แนบโฉนดที่ดินไปด้วยนะคะ แต่โฉนดที่ดินเนี่ยก็คือจะต้องไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปจ้างแปลก็ได้ค่ะ เพราะว่าจ้างแปลแพงมาก คือเราไปหาตัวอย่างใน Google อีกแล้วค่ะ Google ช่วยเราได้ แล้วก็สำเนากรมธรรม์สุขภาพการเดินทางค่ะ เอ่อ ของเรานะคะซื้อของ Cigna ค่ะ ซึ่งประกันการประกันสุขภาพการเดินทางเนี่ย ต้องมีความคุ้มครองไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ยูโร เอกสารของตัวเราอะค่ะ ก็จะมีแค่นั้น ต่อมาก็เป็นในส่วนของแฟนเรานะคะ ในส่วนของแฟนเราก็คือจะมีแบบฟอร์มการเชิญนะคะ แบบฟอร์มการเชิญนี้เราก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ วี เอฟ เอส global ดอท คอม อีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นสลิปเงินเดือน สอง เดือนค่ะ แล้วก็เป็นใบเสียภาษี แล้วก็เป็นสำเนาพาสปอร์ตนะคะ หน้าที่เคยมาประเทศไทย แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตหน้าแรกค่ะ แค่นั้นค่ะ ตอนแรกอะค่ะ เราก็กลัวจะไม่ผ่านเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการทำวีซ่าครั้งแรกเลยค่ะในชีวิต เพราะว่ายังไม่เคยเดินทางไปประเทศที่จะต้องทำวีซ่านะคะ เราอะก็ไม่ได้ติดขัดอะไร แต่ว่าจะมีติดขัดตรงที่ว่าหนังสือเชิญนะคะ ตอนนั้นนะคะ หนังสือเชิญนะก็คือมีลายมือเราด้วย มีลายมือแฟนเราด้วย เพราะแต่ว่าเราก็นั่งเขียนด้วยกันนะคะ ตอนที่แฟนเรามาหาที่ประเทศไทย ตอนแรกเราก็คิดว่าเราเสียวที่ตรงนี้มากเลยว่ามันจะมีปัญหาไหม แต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ก็คือผ่านไปได้ด้วยดี เราก็ได้วีซ่ามาเท่ากับจำนวนวันที่เราแจ้งเขาไปว่าเราจะอยู่ นี่ก็เป็นวีซ่าของเราที่เราได้เนาะ แต่ว่าเราก็ไปไม่ได้นานนะคะ ไปแค่ประมาณ ยี่สิบห้า วัน ค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าวีซ่า สามพัน บาท ค่าบริการ แปดร้อย บาทนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ย บ้านไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ เราก็เลยให้ส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ ค่าส่งไปรษณีย์ก็ สองร้อยยี่สิบ บาท ส่วน เอส เอ็ม เอส เนี่ย ถามว่าจำเป็นไหม เจ็ดสิบ บาท ก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ เอ๊ะ เขาก็ไม่ได้เมสเซจมาบอกผลมาบอกอะไรเรานะคะ เขาจะส่งมาบอกแค่ว่าตอนเนี้ยวีซ่าของเราอะ เอ่อ เรียบร้อยแล้ว ทำการพิจารณาเรียบร้อยแล้ว แล้วทาง วี เอฟ เอส ก็ส่งไปรษณีย์ให้เรา วันนี้ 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 ประมาณนั้น ใน วี เอฟ เอส นะคะก็คือจะมี list เอกสารนะคะที่เราจะต้องใช้ในการขอวีซ่านะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะอันนั้นนะก็คือยังไม่ได้อัปเดต ซึ่งรูปถ่ายนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้อง book นะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ เออส่วนสำหรับคนที่ไปครั้งแรกนะคะสำหรับคนที่ไปทำวีซ่าครั้งแรกเหมือนเราอะก็คือเขาก็จะให้ไปสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปในห้องที่สแกนลายนิ้วมือเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ย เราจำเป็นจะต้องโชว์ booking ตั๋วเครื่องบินค่ะ ตอนนี้ต้องใช้แล้วค่ะ แล้วก็อย่างอย่างอื่นก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีสำเนาพาสปอร์ตนะคะ ต้องสองแผ่นนะคะ ตอนแรกอะตัวเราอะก็ก๊อปปี้ไปแค่แผ่นเดียว แต่ทีเนี้ยเผอิญตอนแรกตัวเราก็ก๊อปปี้ไปแค่แผ่นเดียว แต่ว่าพี่ร้านถ่ายเอกสารนะคะ ที่อยู่ในตึกจามจุรีสแควร์นะคะ ก็คือแนะนำมาเราก็เลยถ่ายเพิ่ม ก็เลยไม่เสียเวลา แล้วเอกสารนะคะ ถ้าที่เราอะไม่รู้ว่า ของเราจะจำเป็นจะต้องเอาอะไรไปมากนะคะ เพราะว่าการเอกสารของแต่ละคนนะคะ ก็คือมากน้อยต่างกันนะคะ ตอนนี้นะคะศูนย์ วี เอฟ เอส อะก็ย้ายกลับมาที่ตึกจามจุรีสแควร์ชั้นสี่แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะไปทำวีซ่าเยี่ยมเยียนตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำวีซ่าผ่านนะคะ